สวัสดีครับ มาพบกับหมอเอ๋ไพ่ยิปซีพยากรณ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่องตำหนักดวง วันนี้หมอเอ๋จะมาพยากรณ์ดวงรายวันของบุคคลทั้ง แปด วันนะครับ ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้หมอเอ๋จะใช้ไพ่ฤาษีนิมิตนะครับ ในการพยากรณ์ดวงรายวันครั้งนี้นะครับ มาต่อดวงของท่านที่เกิดวันอังคารครับ หมอเอ๋ขอเป็นตัวแทนท่านที่เกิดวันอังคาร เลือกไพ่เรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพครับ มาดูภาพรวมเรื่องการงานของท่านที่เกิดวันอังคารในเดือนมิถุนายนนะครับ ฤาษีกฤษณะนะครับ ฤาษีนักศิษย์คนธรรม ฤาษีวิตกธรรมนะครับ การงานนะครับ ท่านจะมีความเครียดความวิตกกังวลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานอาจจะหลายๆอย่างที่เข้ามาปัญหาที่เข้ามาโกงานไม่จบโกงานค้างค้างนะครับ ท่านอย่าปล่อยงานให้ค้างค้างนะครับ ก็คือมีอะไรก็ต้องรีบเคลียร์นะครับ เพราะว่ามีไพ่ฤาษีวิตกธรรม ฤาษีกฤษณะนะครับ ท่านต้อง active ตัวเองนะครับ อย่านั่งนิ่ง ต้อง active ตัวเองหน่อยนะครับ สำหรับในเดือนหน้านะครับ ผลถึงจะสำเร็จนะครับ ถึงจะสำเร็จดังเป้าหมายนะครับ เพราะมีไพ่นักศิษย์คนธรรม ผลผลงานถึงจะสำเร็จดังเป้าหมาย สำหรับคนที่รอคอยงานอยู่นะครับ ท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านก็อาจจะได้รับการเรียกสัมภาษณ์ แต่ผลตอบรับก็อาจจะต้องรอรอระยะเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเรื่องงานยังนิ่งๆอยู่นะครับเนี่ยสีกฤษณะก็คือการเปรียบเทียบการนั่งนิ่งก็เหมือนรอคอยงานนะครับ ตรงนี้อาจจะได้นะครับ เป็นได้ช่วงกลางๆเดือนหรือไม่ก็ปลายเดือน คำตอบอาจจะไม่ได้แบบไปสัมภาษณ์ปุ๊บได้รับคำตอบเลย ทำให้ท่านมีความวิตกกังวลเครียดและคิดมากนะครับ ตรงนี้ มาดูภาพรวมเรื่องการเงินของท่านที่เกิดวันอังคารครับ ฤาษีอธิษฐานบารมี ฤาษีผจญราหู ฤาษีศรีสุโธครับ การเงินอาจจะมีติดขัดขัดในบางช่วงของเดือนนะครับ ไม่ได้แบบว่าเลวร้ายไปสักไปสักทีเดียวนะครับ เพราะมีรายจ่ายอาจจะมีรายจ่ายที่เข้ามาโดยที่แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นรายจ่ายที่แบบว่าต้องต้องอยู่กับตัวท่านไปตลอดนะครับ ฤาษีผจญราหูเนี่ยนะครับ เป็นภาระที่ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ แต่มันก็จะมีข่าวดีเข้ามาบ้างนะครับ ก็เพราะมันมีฤาษีอธิษฐานฤาษีอธิษฐานบารมี ตรงนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะครับ มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ หรือ เงินที่ได้มาอาจจะเป็น ได้จากงานนะครับได้จากงาน ที่มาจุนเจือตรงนี้ท่านทำให้ท่านแบบว่าเออพอจะหมุนไปได้นะครับฤาษีสุสุโธนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะครับการเงินนี่ก็ดีนะครับอาจจะแบบว่าได้โชคได้ลาภเป็นของใหญ่นะครับเป็นช่วงอาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนะครับเนี่ยเพราะมีฤาษีสุสุโธนี่ก็เกี่ยวกับไพ่โชคลาภนะครับฤาษีอธิษฐานบารมีหมอเอกขอแนะนำว่าท่าน อยากได้ เรื่องการเงินให้มันผ่านพ้นอุปสรรคหรือ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคการเงินไปได้ให้ตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพและนับถือนะครับ หรือสวด มนต์ พระคาถาเงินล้านนะครับทุกวันแล้วจะสำเร็จผลนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับตรงนี้เป็นเคล็ดลับที่หมอเอแนะนำนะครับจะผ่านไปได้นะครับเพราะมีไพ่ดีขึ้นมาสองใบนะครับ ไพ่สื่อว่าท่านต้องอธิษฐานถึงจะได้นะครับ มาดูเรื่องความรักครับฤาษีภุชงค์ นะครับ ฤาษีวิทยาธร ฤาษีตาไฟความรักนะครับคนโสด จะมีคนเข้ามานะครับเพราะมีฤาษีภุชงค์เนี่ยจะมีคนเข้ามาแต่เขาจะมีอำนาจเหนือคุณมีอำนาจและบารมีเหนือคุณนะครับ ถ้ามีเข้ามาต้องปรับตัวเข้าหากันมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะมีฤาษีวิทยาธรนะครับคนเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลจากต่างชาติต่างภาษาเพราะมีฤาษีตาไฟฤาษีตาไฟไพ่สื่อความหมายถึง คนต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นนะครับตรงนี้คือถ้ามีเข้ามาท่านต้องปรับตัวเรียนรู้กันเยอะทีเดียวนะครับสำหรับคนมีคู่ครับ คนมีคู่ความรักของท่านดีอยู่แล้วนะครับความรักของท่านดีอยู่แล้วดูแลเกื้อกูลซึ่งกันและกันเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับอยู่ที่การ พูดคุยเจรจากันเท่านั้นแหละครับอะไรที่ไม่ ความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ปรับตัวเรียนรู้เข้าหากันนะครับ นะครับคู่ของท่านก็คนที่มีคู่นี่คู่ของท่านดีนะครับคอยช่วยเหลือท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว เรื่องสุขภาพครับท่านที่เกิดวันอังคารธาตุดินสุขภาพดีนะครับ ฤาษีบิณฑบาต ฤาษีสุรสวดีท่านมีความ รู้สึกว่าท่านจะมีความสุขนะในเรื่องสุขภาพนะครับไม่ค่อยมีการเจ็บป่วยอะไรหรือถ้าเจ็บป่วยก็จะเป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยเล็กๆน้อยๆหายไปได้หายขาดได้นะครับเนี่ยเพราะไพ่สรุปฤาษีสุรสวดีเนี่ยสุขภาพดีนะครับเห็นไหมนั่งดีดพิณอยู่เนี่ย หมอเอแนะนำนะครับหมอเอแนะนำท่านที่เกิดวันอังคาร มีโอกาสก็ทำบุญใส่บาตรหรือบริจาคทานนะครับจะส่งเสริมให้สุขภาพของท่านดีเนี่ยไพ่ธาตุดินสุขภาพดีนะครับไพ่สีนี้คือไพ่ธาตุดินนะครับสีออกอย่างนี้ นะครับจะก็จะเป็นตามนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตำหนักดวงด้วยนะครับสวัสดีครับ